เอาละครับ มาติดตามนะครับในเรื่องของการกินนะครับ การเป็นอยู่นะครับ การกินอยู่อีกอันหนึ่งนะครับ มาดูถึงเขาปรับกันยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง เรื่องของร้านเย็นตาโฟกันบ้างนะครับ ร้านใต้ฟ้าเย็นตาโฟนะครับเป็นร้านดังของเมืองสงขลาจริงๆก็มาจากหาดใหญ่นั่นแหละ ก็เจอวิกฤตหมูแพงด้วยเช่นเดียวกันกับร้านอื่นๆนะครับต้องมีการปรับราคาขึ้นจานละ 10 บาททุกเมนูแหมเพิ่ม 10 บาทหมดเลยนะฮะลูกค้าก็เข้าใจแล้วก็ยังคงมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องไปกันเลยครับ นำท่านผู้ชมมานะครับที่ร้านใต้ฟ้าเย็นตาโฟ ตอนนี้อยู่ที่เลขที่ 126/4 หมู่ที่ 8 ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เป็นของเจ๊หญิงนะครับวัย 69 ปีเจ้าของร้าน ซึ่งก็เปิดขายเย็นตาโฟบะหมี่เกี๊ยวปู ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง หมูกรอบ เป็นร้านดังของเมืองสงขลาที่มีลูกค้าติดใจในรสชาติความอร่อยของอาหารร้านแห่งนี้ มาเป็นเวลาช้านานแล้วล่ะครับ และที่ผ่านมาร้านใต้ฟ้าเย็นตาโฟ ก็เปิดขายอยู่ที่ถนนพัทลุง เขตเทศบาลนครสงขลานะครับ แล้วก็ได้ย้ายมาเปิดที่ถนน 30 เมตร เป็นเวลาเกือบ 1 ปี ปรากฏว่าลูกค้าก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเจ๊หญิงใต้ฟ้าก็ได้เล่านะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายอยู่ที่ตลาดหาดใหญ่เป็นรถเข็นขายมา 40 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 โอ้โห นานมากเลยนะครับ ตอนนั้นพี่พัฒน์ยังเรียนอยู่เลย ขายมาตั้งแต่ถ้วยละ 2 บาทนะครับ ตอนนั้นเป็นไปได้เลย แล้วก็ขึ้นมาเป็น 5 บาท ต่อมาก็ขึ้นเป็น 8 บาทนะครับ และหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนพัทลุง เขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ก็มาขายถ้วยละ 10 บาทนะครับ ต่อมาก็ย้ายร้านมาอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสงขลา 3 ปี โดยย้ายมาในช่วงของโควิดพอดี แต่ก็ยังคงขายได้แล้วก็ขายดีด้วยนะฮะนี่มีผักคะน้าโอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ สำหรับในช่วงนี้หมูมีราคาแพง ทางร้านก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกับร้านอื่นๆ จึงได้ขออนุญาตนะครับมีการปรับราคาขึ้น 10 บาททุกเมนูเลย เนื่องจากของที่ใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่ดี แล้วก็มีราคาแพงขึ้น ทางร้านก็คงจะแบกรับภาระไม่ไหวจำเป็นที่ต้องปรับราคาขึ้นด้วยนะครับ เพื่อความอยู่รอดด้วยเช่นเดียวกัน โดยเย็นตาโฟก็ปรับขึ้นเป็น 60 บาทบะหมี่เกี๊ยวปู 60 บาทนะครับข้าวขาหมู 70 บาท ข้าวหมูแดงหมูกรอบ 60 บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่ปรับเรียบร้อยแล้ว โดยปรับขึ้นเพียงเมนูละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ร้านของเขาก็ราคาค่อนข้างสูงพอสมควร แต่เห็นว่าอร่อยแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ ก็ลองดูกันได้ ซึ่งเจ๊หญิงใต้ฟ้าเจ้าของร้านใต้ฟ้าเย็นตาโฟก็เปิดเผยว่าในช่วงที่หมูแพงเนี่ยนะครับมันกระทบกับร้านเรามากเลยนะครับเพราะเราต้องใช้หมูนะฮะแล้วก็ เราต้องลงทุนมากยิ่งขึ้น แต่ปรากฏว่ากำไรเนี่ยมันน้อยลง เราก็เลยจำเป็นที่ต้องปรับราคาขึ้นนะจ๊ะนะครับเมนูละ 10 บาท ซึ่งลูกค้าเองก็เข้าใจว่าตอนนี้ของมันแพงนะครับนี่เขาสั่งมีการเสียบนะฮะเหมือนกับทุกๆร้านนะฮะสินค้าอย่างอื่นก็แพงด้วย แต่ว่าก็โอเค ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไม่มากไม่มายเกินนะครับพอใจกับราคาแล้วก็ ติดใจในรสชาติความอร่อย ติดใจในความตั้งใจของผู้ที่นะครับ ทำอาหารก็ยังคงมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นี่เขามีชื่อเสียงเขาทำมานานแล้วนะฮะโอ้โหหลายปีเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่า กุ๊กต่างๆก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนี่ลูกค้าก็มากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับดูแล้วก็น่าทานกันเลยทีเดียวโดยยิ่งข้าวขาหมูตะกี้นี้โอ้โหแบบทำอย่างดีเลยทีเดียวนะครับยังไงก็สามารถที่จะลิ้มลองไปอุดหนุนให้กำลังใจกันได้นะครับ